สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ ไม่เจอกันนานมาก <laughs> ตั้งแต่วันไหนนะ23 24 25 26 27 24 25 26 27 4 วัน <laughs> นี่ฮะ มีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห งานเปิดฤดูกาลนะครับ เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆเลยนะครับ ที่ผมได้มีเป็นส่วนหนึ่งของงานเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือหลายๆอย่างนะครับ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับ แต่ก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ สร้างความประทับใจหลาย ๆ อย่างให้กับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งในงานทั้งออนไลน์ ทั้งทั่วโลกทั่วโซเชียลนะครับ ที่ทุกคนได้รับชมกันนะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับสำหรับงานในครั้งนี้นะครับ ทุกคนได้ชมแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ ในคอนเซ็ปต์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็นะครับ ตอนนี้นะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ เดินสายนะครับ เดินทำการแสดง เดินสายทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ แล้วก็การแสดงที่ผ่านมานะครับการเดินสายวันแรก ก็มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือน้องฝนนะครับ น้องฝนก็มาทักทายนะครับFC สาวน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับของการ เดินสายหมอลำนะครับ มันต้องเจออุปสรรคอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งฝนทั้งแดดทั้งอากาศหนาวอากาศร้อนนะครับ ก็ต้องเจอกันเป็นเรื่องปกตินะครับ อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวแบบไหนอะไรยังไงนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยทุกๆคนนะครับ ส่วนผมเองนะฮะผมไม่ได้เดินสายไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ไม่ได้เดินสายประจำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วแต่โอกาสนะครับที่จะได้ร่วมเดินทางนะครับ อย่างเช่นเดินทางมาในทัวร์กทมอะไรแบบนี้ แล้วก็ในเขตปริมณฑลนะครับ แต่ก็จะหาโอกาสนะครับ เดินสายไปตามภาคอีสานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ไม่ได้ไปเป็นประจำนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ FC นะครับ แล้วก็อะไรมุมมองใหม่ๆ ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 27 นะครับ วันนี้วันที่ 27 กันยายนนะครับ เป็นวันที่พวกเราทุกๆคนนะครับ ที่เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ว่าวันนี้นะครับ เป็นวัน ที่จะประกาศผลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับก็ได้เข้าชิงรางวัลเนาะจะต้องมารุ้นกันนะ ว่าเป็นรางวัลอะไรจะได้รับรางวัลหรือเปล่านะครับ ซึ่งเรามานับถอยหลังกันเนาะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งจะได้รับรางวัลอะไรนะครับ แล้วเราลองมานึกถึงภาพเก่าๆนะครับ ที่กว่าที่อุ๋งอิ๋งจะมายืนอยู่จุดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันใช้เวลาพูดยังไงดี ใช้เวลาน้อยมากที่น้องประสบความสำเร็จหลายๆขั้นนะครับ การประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่ว่าจะก้าวแล้วประสบความสำเร็จเลย แต่เป็นคือการก้าวขั้นบันไดก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่บันไดนี้มันไม่มีความสิ้นสุดนะครับ ความสิ้นสุดก็คือเราหยุดเลย หยุดพัก หยุดกันหยุดทุกอย่าง หยุดพักหยุดพักผ่อนไม่ทำอะไรก็คือนั่นแหละ คือหยุดความประสบความสำเร็จ แต่นี่มันยังเหลือบันไดอีกหลายๆขั้นที่น้องจะต้องก้าวเดินต่อไป ซึ่งแต่ละขั้นนั้น มันก็ไม่ได้โรยดอกกุมันไม่ได้โรยกลีบกุหลาบเนาะมันต้องโรยด้วย มันโรยด้วยดอกกลีบกุหลาบด้วย อาจจะโรยด้วยกลีบกุหลาบผสมกับหนามบ้างนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่น้องก็ก้าวผ่านขั้นหลายๆขั้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ และวันนี้พวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ว่าน้องจะได้รางวัลอะไร ซึ่งเชื่อไหมว่าน้องมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ถึงปีเองนะครับ แต่ทำไมถึงมีชื่อเสียงขนาดนี้ ก็เป็นเพราะ FC นะครับ หลายๆคนที่ให้การสนับสนุน ต้องขอบคุณบอสโจ ขอบคุณทีมงานสาวน้อยที่ช่วยกันผลักดันให้น้องมายืนอยู่จุดตรงนี้ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการที่เริ่มต้นที่ดีอะไรหลายๆอย่างของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันนะครับที่ผมกำลังขับรถเดินทางไปเนาะก็กะว่าจะไปงานคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ก็ไม่ได้บอกใครนะครับ หลายๆคนก็ถามมานะครับว่าจะไปหรือเปล่าจะไปหรือเปล่าก็บอกว่าถ้าไปนะ ถ้าไปวงเล็บถ้าไปทันอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปดิวกับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าลูกศิษย์ที่ทำงานอยู่คมที่จัดงานเอาไว้ก็คือไปแบบไปเลยไม่รู้เขาจะให้เข้างานหรือเปล่านะก็ต้องมาติดตามเพราะว่าไม่ได้ไปดิวกับใครไว้เลยว่าเราจะไปนะครับ ไม่ได้บอกบอสโจไม่ได้บอกใครเลยว่าจะไป แต่มีน้องๆทักมาถามว่าไปหรือเปล่า ก็บอกว่าไปวงเล็บถ้าไปทัน แล้วก็ลืมบอกว่าถ้าเขาให้เข้างานนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ก็คือก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนที่ทำงานอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ไม่อยากไปรบกวนเขาก็เอาไปแบบปกติแล้วกัน เดี๋ยวไปในฐานะสื่อมวลชนแล้วกันเนาะนะครับ สื่อมวลชนก็มีป้ายสาวน้อยแขวนคออยู่แล้วกัน ถ้าไม่ให้เข้าก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ในการทำงานตรงนี้ แต่ก็ไปพยายามจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกัน ก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยเนาะ <laughs> ว่าผมจะได้เข้างานหรือเปล่านะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ วันที่ 28 นะครับ สาวน้อยก็มา on tour กทมเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เปิดวงนะครับ ซึ่งทำการแสดงที่ตลาดหัวถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หลายๆคนอาจจะกลัวเรื่องฝนเรื่องอะไรนะครับ บอกเลยไม่ต้องกลัวนะครับ พื้นที่พื้นเป็นพื้นปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ทีมงานทั้งสาวน้อยทั้งป๋าช่วยก็บนบานศาลกล่าวอะไรหลายๆอย่างไว้แล้วนะครับ ว่าอย่าให้ฝนตกนะครับ ถ้า อย่าให้ฝนตกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกเราก็ต้องเล่นให้ได้เพื่อให้ FC ได้ชมความประทับใจแน่นอนนะครับ วันที่ 28 นี้นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นี่เองนะครับป๋าช่วยเป็นผู้จัดนะครับ รับประกันความม่วนความมันแน่นอนนะครับ ทีมงานป๋าช่วยรับประกันความมันฝากทุกคนเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับแต่ผมจะเก็บบรรยากาศงานคมชัดลึกอวอร์ดมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ นะครับ ถ้าเขาให้ผมเข้างานนะ <laughs> ถ้าไม่ให้เข้างานก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเค ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะแล้วก็เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพจอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวแล้วก็เพจป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับ ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับ อยากรับชมอะไรอยากทำอะไรให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ